ผมจะไปตามหาร้านอาหารที่เด็ดของเบตงที่เป็นอาหารเช้า แล้วก็ไปรวมกันเสิร์ฟให้ภรรยาถึงโรงแรมเลย
เมียใช้ต้องซื้อนะ
ใช่ พูดอย่างนั้นก็ได้
เมียคือพระเจ้า
นี่ พูดอย่างนั้นก็ได้ แย่แล้วครับ แย่แล้วครับ คือเบตงเนี่ยเป็นเมืองที่พวกบะหมี่อร่อยมาก
เอ๊ะขอแสดงความยินดีด้วย
เฮ้ย
เป็นคุณพ่อแล้ว
นี่ให้เมียกินหรือไหว้เจ้าถามจริง เยอะมาก
สวัสดีครับทุกคนครับ นิวชัยพลครับผมวันนี้ครับผมจะทำการเซอร์ไพรส์ภรรยาของผมครับ ผมจะเอาใจภรรยาด้วยอาหารเช้าเสิร์ฟถึงหน้าห้องเสิร์ฟถึงโรงแรม เพราะว่าผมจะไปตามหาร้านอาหารที่เด็ดของเบตงที่เป็นอาหารเช้าเนี่ยปกติเนี่ยมาสองวันสามวันเนี่ยกินไม่ทันครับเพราะเขามีหลายร้านมาก วันนี้ผมจะเก็บให้ได้มากที่สุดนะซื้อให้เยอะที่สุดแล้วก็ไปรวมกันเสิร์ฟให้ภรรยาถึงโรงแรมเลยตอนนี้เนี่ยหกโมงกว่าๆนะครับเจ็ดโมงนะครับผมตื่นมาเนี่ยเพื่อมาหาเลยเพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาเปิดเร็วแล้วก็ปิดเร็วมาก บางร้านเนี่ยทำนิดเดียว บางร้านคนต่อแถวเยอะมาก บางร้านเนี่ยเป็นเจ้าในตำนานยังไงก็แล้วแต่ครับ เพื่อภรรยาครับผมต้องทำให้ได้ครับ ผมต้องซื้อให้เยอะที่สุด แล้วก็เอาของอร่อยให้เขาไปทานเนี่ยได้มากที่สุด จะมีร้านอะไรบ้างเนี่ยตามผมมาเลยครับ นี่ผมหลอกเขานะว่า ผมออกมาวิ่ง เมื่อกี้ตื่นขึ้นมาปุ๊บอ๋อเดี๋ยวไปวิ่งไปวิ่งโอเคโอเคหลับต่อไปแล้ว เดี๋ยวเซอร์ไพรส์จ้ากระเพาะปลานี่ทำไมถึงต้องทานที่เบตงครับ
เจ้าเก่าเจ้าเก่าเจ้าดั้งเดิม
ขายมากี่ปีแล้วครับ
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ห้าสิบกว่าปี
ขายแบบนี้แหละอ่าใส่ตามอย่างเงี้ยตักตักด้วยตักใส่ด้วยเออเออตัก
ให้ผมตักเลยเหรอ
ได้ตักเลย
เลยตักเอาถ้วยเข้าใกล้ๆเออเอาไปไปตรง
ไข่ด้วย
ไปแล้ว
อ่าลนเด็กลนเด็กเห็นว่าค้าไม่ได้แล้วเรากระเพาะปลาครับเจ้าดังของเบตงเปิดกี่โมงครับ
ก็หกโมงโมงเช้า
หกโมงหมดกี่โมง
ก็ประมาณสิบเอ็ดโมง
ถ้าเขาจะมาต้องมาตรงไหน
ก็มาหน้าตลาดสดเลย
หน้าตลาดสดเทศบาลเบตง
ใช่
หกโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมงโอเคถ้างั้นใส่ถุงกลับไปที่โรงแรมต้องไปซื้อให้เมียซื้อให้เมีย
เมียใช้ต้องซื้อนะ
ใช่พูดอย่างนั้นก็ได้
เมียคือพระเจ้า
นี่พูดอย่างนั้นก็ได้ร้านนี้ร้านบากุเตครับต้องมาทานบากุเตที่ร้านนี้ครับกับมะระสุจินโภชนาเอากลับบ้านครับเอาบากุเตแล้วก็มะระต้มครับเอาใจภรรยาครับบากุเตจริงๆนี่เขามาจากไหนจีน
ของมาเลย
ของมาเลจีนมาเลอย่างนี้ไหมอร่อยมากร้านนี้ผมเคยทานแล้วภรรยาต้องชอบร้านนี้ อีกร้านที่ห้ามพลาดครับไทยซีอีครับติ่มซำมามาเลือกกัน เยอะมากไม่รู้จะเลือกถูกใจภรรยาไหมดูก่อน เลือกอะไรดีแย่แล้วแย่แล้วจานเช้าครับเน้นผักนิดนึงครับเต้าหู้ครับเขาชอบเต้าหู้ขาว เบคอนทั้งหนึ่งอัน
เดี๋ยวไม่มีเตาวะ
อันนี้อร่อยมากหน่อไม้ไก่ ฮักเก๋าซาลาเปาเอาให้หมดครับเฮียต้องชิมอันนี้คือของเด็ดของเบตงหาทานยากมากแล้วตอนนี้หนมเผือกนึ่งนะครับอันนี้ภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรนะอูเตาเกาก๋วยเตี๋ยวหลอดมันแก้วก๋วยเตี๋ยวหลอดเขาจะสับนะครับนี่ ฮักเก๋า ฮักเก๋านี่ภรรยาชอบมาก ต้องจัด ใส่กล่องครับอันอันนี้อะไรเรียบร้อยแล้ว ร้านนี้เด็ดมากๆเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะชื่อว่าอาฟ้านะครับอร่อยมากและผมเนี่ยพิเศษมากชิ้นแคะปกติเนี่ยเขาจะใส่ปลาหมึกผมต้องโทรมาสั่งก่อนมาอ้อนวอนก่อนว่าขอให้เขาแปลงสูตรไม่มีปลาหมึกเพราะว่ากินไม่ได้เพราะว่าแพ้แล้วพี่ก็ทำให้ครั้งที่แล้วมาคือแบบประทับใจมากยอดบะหมี่แล้วก็ลูกชิ้นนี่คือสุดยอดมากแล้วก็เต้าหู้เนี่ยคือที่สุดเลยร้านนี้ภรรยาผมต้อง love เลยร้านนี้เพราะเขาชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก เส้นบะหมี่เขาไม่เหมือนใครแน่นอนคือเบตงเนี่ยเป็นเมืองที่พวกบะหมี่ อร่อยมากแต่ร้านก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ อร่อยคนละแบบเอาครับหนึ่งถุงครับไปให้ภรรยาผมครับบะหมี่ใส่ทุกอย่าง ระหว่างร้านครับเราพักเบรกกันบ้างครับเหนื่อยครับในการตามล่าของอร่อยขอแวะพักแป๊บหนึ่งเจอร้านคาเฟ่ครับน่ารักดีแล้วก็ดูเท่มากเขาบอกว่ามีพวกแบบ กาแฟที่เป็น special ด้วยชื่อร้านอ่านไม่ออกครับอ่านว่าอะไรนะ
หลังคา
หลังคายังไงวะ
มีตัว H เป็นโฮสเทลครับ
H คือโฮสเทล
โฮสเทล
แล้วก็เติมหน้าหลังคา
ใช่ครับ
ก็เป็นหลังคาแบบมี H ข้างหน้า
ถูกครับ
เพื่อ
<laughs> เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านดีกว่า
ไปดีกว่า ตั้งชื่อร้านได้สุดยอดมาก ร้านชื่ออะไรครับ
หลังคา
หลังคา
ใช่
แต่ทำไมต้องมี H ด้วย
H นำหน้าเพราะว่าจริงๆเราทำ hotel เป็นหลัก
โฮสเทลด้วย
ใช่ค่ะจริงๆมันเป็น hotel ก็เลยเอา H นำหน้าคือแบบ home อะไรเงี้ยค่ะจริงๆคนอื่นจะอ่านว่าฮาหลัง
หลังคาขอกาแฟสักหนึ่งแก้ว ดริปครับ ร้านกาแฟนะครับหลังคานะครับ นี่คือเราปลุกเจ้าของร้านมาทำกาแฟให้ทาน เสร็จปุ๊บเขาจะปิดเลยนะครับ แล้วก็ปิดเจ็ดวัน โชคดีอีกแล้ว ได้กินกาแฟที่เบตงนะครับ เย้ หลังคานะครับ น่ารักมากเป็นโฮสเทลด้วยนะครับ ใครมาก็แวะมาได้นะครับผมร้านที่ห้าครับ ร้านนี้เนี่ยครั้งที่แล้วผมไม่ได้ทานนะหมี่แกงยิ้มยิ้มหมี่แกงก็คือจะเป็นหมี่นี่แหละ แล้วก็ใส่ไปในแกงที่เป็นเหมือนแกงไก่ ผมก็เลยถามเขาว่าคล้ายๆขนมจีนใช่ไหมเขาบอกว่าใช่ คือเรากินเส้นก๋วยเตี๋ยวกับแกงขนมจีนประมาณนั้น แต่เดี๋ยวต้องชิม เดี๋ยวซื้อไปกินที่โรงแรมพร้อมกับทุกเจ้าที่เราสั่งมาระหว่างเดินไปร้านที่หกครับ ผมได้เจอกับร้านน้ำเต้าหู้ครับ ซึ่งภรรยาผมชอบมาก น้ำเต้าหู้เนี่ย ผมต้องซื้อให้ฝากเขาเลย เห็นปุ๊บเนี่ยนึกถึงภรรยา รักภรรยามากครับ เลยต้องจัดซะหน่อยครับ น้ำเต้าหู้หนึ่งถุงครับสองถุงครับหวานน้อยหนึ่งถุงจืดหนึ่งถุง หมดแล้วครับสองถุงสุดท้าย
อ่าสองศูนย์
สองถุงสุดท้าย สุดยอดดีให้ตัดสินใจเมื่อกี้นี้ว่าเอาเลย แย่แล้วครับ แย่แล้วครับ ปิดปิดปิดครับ ร้านที่หกที่เราตั้งใจว่าอันนี้คือร้านเด็ดมากๆร้านในตำนานวันนี้ คือร้านในตำนานครับก๋วยเตี๋ยวหลอดลิ้นชัก ผมขอยืมแล้วกันยืมภาพจากพี่หมีนะครับจิรณรงค์นะครับ มาแปะให้ดูนะครับ เพราะว่ามีคนตามรอยพี่หมีเยอะมากมาทานก๋วยเตี๋ยวหลอดลิ้นชักร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่คงวิธีการแบบเก่าไว้ น่าจะเป็นร้านเดียวในเบตงที่เหลืออยู่ที่ทำวิธีนี้นะครับ เก่าแก่มาก แต่วันนี้ปิดครับ เราอดทาน นี่ครับซาลาเปาทอดครับ เป็นร้านที่เราเสริมเข้ามาเจ้าดังของเบตงนะครับ ชิวเหลียนซาลาเปาเบตง หน้าตลาดสดเบตงนะครับ มีทั้งซาลาเปาธรรมดาแล้วก็ซาลาเปาทอดด้วย แต่นี่คือของเด็ดก็เลยคืออันนี้เลยครับซาลาเปาทอด อันนี้เพิ่งทอดเสร็จเมื่อสักครู่นี้สดๆร้อนๆเลย สั่งกลับไป โอเค เรียบร้อยครับ ครบหกร้าน อาจจะมีร้านหนึ่งที่ปิดไปนะครับ ร้านในตำนานนะครับ แต่ว่าเราจะกลับมาอีกแน่นอน อยากให้ภรรยาได้ทานครับ เพราะว่ามันเป็นตำนานจริงๆแล้วอร่อยมาก แต่เราก็ได้ร้านซาลาเปาทอดนะครับ มาเสริมทัพเป็นร้านที่หกนะครับ ตอนนี้ครบทั้งหกร้านแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขนกลับไปนะครับ แล้วก็ไปเสิร์ฟให้กับภรรยาถึงโรงแรมเลยครับ ได้มาเรียบร้อยครับภารกิจเราใกล้สำเร็จแล้วคือได้อาหารมาครบแล้วจากร้านดังอาหารเช้าของเบตงนะเดี๋ยวจะไปจัดใส่จานแล้วก็เสิร์ฟให้ภรรยากลับมาถึงแล้วครับโมเดิร์นไทยโรงแรมเรานะ เดี๋ยวปลุกภรรยาแล้วก็มาทานกันครับ อาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว อาหารมาแล้วแปดโมงห้าสิบแล้วอาหารมาแล้วครับ
ไม่กินข้าวเช้า
กินหน่อยสิอร่อยนะไปลากไปแล้วเร็วๆลุกไปเลย ลุก
ลุกไปเลยอะไรอยู่เบตง
พาม
โอ้
ที่สุดของเบตงนี่คืออาหารเช้าคัดสรรมาแล้วไปหาซื้อมาเพื่อหนูคนเดียว
คนเดียวคนเดียวกินหมดได้ไงเนี่ย
กระเพาะปลานี้นี่คือร้านแรกที่ไปซื้อนะครับอยู่ตรงข้ามตลาดสดเบตงจำได้อันนี้ไปซื้อก่อนเลยสูตรจีนเนี่ยคือเราซื้อนี่ปกตินี่นี่
ปากกุเตชอบชอบ
ใส่ในหม้อนี่โอ้โหกำลังเดือดเลย
ว้า
อืม นี่คือการรวมสุดยอดของอาหารเช้าเบตงเลยนะ
ครับ
ต่อจากสุจินเราไปที่ร้านติ่มซำฮักเก๋า
ไอ้ค่ะค่ะ
เผือกทอดขนมเผือกปูเทาเก๋าก๋วยเตี๋ยวหลอดพี่ที่ต้องฝัน อันนี้จากร้านไผ่ซีฮิร้านยิ้มยิ้มคือหมี่แกงนี่หมี่แกงเขาบอกมันจะคล้ายๆกับพวกขนมจีนบวกกับนี่มีหมี่ผัดนี่ด้วยหมูแดงมาด้วย
ว้าว
นี่จากยิ้มยิ้มอาฟ้าคือนี่หมี่แคะ ก๋วยเตี๋ยวแคะต่อจากอาฟ้าก๋วยเตี๋ยวหลอดลิ้นชักแต่เขาปิด
อืม อุ้ยฉันเคยได้ยินดัง
เขาปิด ระหว่างทางไปเจอน้ำเต้าหู้ สองถุงสุดท้ายปิดท้ายด้วยซาลาเปาทอด อันนึงมีไข่เค็มอันนึงไม่มีไข่เค็มเชิญ
ดีใจมากเลยดีใจที่ก๋วยเตี๋ยวลิ้นชักมันปิดอ่ะไม่งั้นอะกินไม่ไหวเลยพี่เยอะมากนี่ให้เมียกินหรือไหว้เจ้าถามจริง
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวชัก
เยอะมาก
ไม่ได้ไหว้เจ้าให้ภรรยากิน
ไหว้เจ้า ไหว้เมียใช่ไหมจะได้เจริญเจริญโอ้ยดีมากไอ้น้องไอ้น้อง
ชีวิต ไหว้เมีย เชิญครับคุณภรรยา
ขอบคุณค่ะ
เริ่มจากอะไรก็เชิญเลย
ล้อเล่นล้อเล่นดีใจดีใจ
ตามสบายเลย
ต่อไปขออาหมวยลองติ่มซำเบตงสักหน่อ
นี่
ย ผักกับ ฮ่า
เออ
เก๋า อืมไม่เคยจิ้มซอสแบบนี้ซอสศรีราชาแต่มีความเผ็ดไส้มันแน่นมาก อืม
ไม่เคยกินที่อื่นนะ
เส้นดี
อืมลองน้ำเต้าหู้หน่อยดีกว่า
ไม่หวานเลย
เฮ้ยหรือนี่หวานน้อยวะ
ไม่หวานเลยดีไม่ชอบหวานเลย
เออนี่ไม่หวานเลยกินผิดแก้ว
ชอบชอบกินน้ำเต้าหู้ถือว่ารู้ใจ ไปต่อขนมจีนแต่เป็นแบบเส้นหมี่
อืมแกง
ค่ะขนมจีนเวอร์ชันเบตง อืม
อร่อยไหม
มันฝรั่งอร่อย
เออใช่อันนี้เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดคล้ายๆเส้นนั้นนะแต่ว่ามันจะผสมมาแล้วอ่ะมีการใส่ซอสใส่อะไรมาแล้วแล้วก็คลุกงามาด้วย
เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดที่มีความคล้ายขนมผักกาดไส้ของมันนะคล้ายๆขนมผักกาดข้างในอาหมวยจะโชว์การกินบะหมี่ตามวิถีความเชื่อของคนจีนนะคะเขาไม่อยากให้แบบกัดเส้นอะไรเงี้ยอยากให้กินแบบกินยาวๆยาวๆเส้นยาวๆจะได้อายุยืนยาว
อืม ยังไงคะ ไม่ต้องยืนหมดแล้วจะเส้นยาวมากต้องยืนกินเหรอ
อืม ใช่อืม
กินลูกชิ้นนี่เขาเด่งลูกชิ้นลูกชิ้นแคะ เป็นไงคะ
เบฟ ขอแสดงความยินดีด้วย
เฮ้ย
เป็นคุณพ่อแล้ว
แค่กินเยอะยังไม่มีลูก
ดูดิ ดีใจด้วยคุณได้ลูกแฝด
คือจัดเต็มมากๆนะครับเช้านี้กับอาหารเช้าร้านเด็ดของเบตง
อืม
หลากหลายร้านมากคือแนะนำเลยว่าถ้าเกิดว่าใครมาเนี่ยอยากจะให้ตามรอยมากๆเพราะว่านี่คือแบบร้านที่เป็นตำนานของเบตงนะนี่คือรสชาติเบตงที่เขาทานกันมาเป็นเวลาอย่างยาวนาน
ใช่ อืม
แต่ร้านนี่คือตำนานอย่างแท้จริงเป็นไงหนูชอบอันไหนสุดถ้าเกิดว่าที่เลือกที่ชอบเลยอ่ะสุดเลย
อันไหนอะไรดีอ่ะจริงๆใช่กระเพาะปลา
สูสีเหรอ เออ
กับปัดกุเตะอะ
เฮ้ยวันนี้ฉันชอบแบบกุเตมาก
เออ
คือไม่รู้ว่าเราเอามาใส่หม้อไฟไว้หรือเปล่านะ
เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้ เป็นไปได้เป็นไปได้
อุ่นร้อนๆปุ๊บมันแบบว้าวเครื่องเขาถึง
อืม
พวกสมุนไพรยาจีนเนี่ยถึงมากสุดยอดอะบากุเตที่นี่คือสุดยอดมากสุจินสุจินสุจินส่วนร้านอื่นๆนะครับก็อร่อยไม่แพ้กันนี่คือแต่ละร้านที่เราเลือกมาคือไม่ให้อาหารเนี่ยซ้ำกันเลยนะอาหารคือแต่ละอย่างนี่คือแต่ละชนิดเลยเพื่อให้มีความหลากหลายและทุกคนสามารถตามได้
ก๋วยเตี๋ยว อร่อยอร่อย อืม อิ่ม
อิ่มเช่นเดียวกัน
หูจะแตกแล้ว
เดี๋ยวไปย่อยก่อนนะครับแล้วนี่คือหกร้านเด็ดนะครับจากเบตงนะครับถ้าเกิดว่ามาสี่วันสามวันเนี่ยยังไงก็ไม่หมด
ครับ
ก็เลยรวบยอดมาวันนี้เลยถ้าใครอยากทำตามก็ลองได้นะครับลองทำกันดูนะครับอาหารที่เบตงนี่คือที่หนึ่งเลยรสชาติเบตงนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้กับช่อง New Chaiyapol ด้วยนะครับ นิวครับ